เพราะว่ารักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะลูกยังไงลูกยังอยู่กับหนูทั้งสองคนเหมือนเดิมค่ะพี่เต้ยก็มาหาเหมือนเดิม เดิมเลย ทุกอย่างคือเหมือนเดิมในเรื่องของ part พ่อกับแม่นะเหมือนเดิม support ลูกเราสองคนยังรักลูกมากๆเหมือนเดิม ไม่ต้องทุกคนไม่ต้องเศร้า ไหวหนุ่มไหวมากหนุ่มไหวแบบไหวมากๆหนุ่มบอกเลยโคตรไหว ไหวมากๆจริงๆก็อยู่ด้วยกัน <clears throat> มานานอ่ะมันก็ต้องต้องมีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันแต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นด้านที่มันเข้าใจกันเพราะว่าเราก็เป็นคนชอบอวยชอบอวดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนึกออกไหมแต่ว่าพอมันมีด้านที่เราไม่เข้าใจกันอ่ะพี่เต้ยก็ไม่ลงหนูก็ไม่ลงมันก็เลยไม่มีใครรู้อะไรเงี้ย เออทำนองนั้น แล้วพอมันไม่มีใครรู้ทุกคนก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าเราสองคนมันก็มีที่มันมีปัญหาเพราะคนสองคนอยู่ด้วยกันอะเนาะไม่ออกเลยว่ามีปัญหาใช่เพราะว่าหนูหนูสองคนจะเป็นคนที่เวลามีอะไรหรือว่าเป็นอะไรคือเราจะไม่พูดอยู่แล้ว แต่เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมทุกคนทุกคนก็จะยังเห็นหนูอยู่ในโลกของพี่เต้ยเหมือนเดิมหมายถึงใน part พ่อแม่นะเราก็ยังเห็นหนูอยู่ในโลกของพี่ๆคนอื่นหรือว่าน้องพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมพี่เต้ยก็ยังอยู่ในโลกของหนูเหมือนเดิมอยู่กับป๊ากับแม่อยู่กับตั้งใจเติมเต็มอยู่กับทุกคนหนูก็ยังอยู่กับวงอยู่กับทุกคนเหมือนเดิม ตลอดนะคะเพราะว่า ความสัมพันธ์ของทุกคนมันก็ยังดีเหมือนเดิมเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม เพราะว่ารักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะทุกคน มันต้องมีหลายๆเรื่องนะมันมีหลายๆเรื่อง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนูพูดแล้วนะว่าไม่ใช่เรื่องคนใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะตอนคบกันไม่ใช่แต่ถ้าหลังจากนี้อ่ะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคนมันคือหลังจากที่เราเลิกกันแล้วนะทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้นะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องมือที่สามไม่ใช่แน่นอนอย่าไปพูดเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะมันไม่ใช่มันคือเรื่องสองคนจริงๆแค่สองคนมันไม่มีมาตั้งนานมากๆแล้วเขาก็เป็นสามีที่ดีมาตั้งนานมากๆแล้วแต่ว่ามันเป็นแค่เรื่องเราสองคนที่มันแบบ จูนกันแล้วมันไม่ได้อ่ะตลอดตลอดตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะ ไม่ได้จดทะเบียนค่ะ ลูกก็ยังอยู่ทุกคนก็ยังรักลูกเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมพี่เต้ยก็ยังรักลูกเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรจริงๆมันคือเหตุผลของหนูกับพี่เต้ยจริงๆทุกคนการที่เราคบกันมานานๆนะบางทีเราจะเข้าใจว่าถ้าใครเคยแบบมีแฟนที่คบกันมานานๆอะไรเงี้ยแต่หนูไม่อยากไปพูดถึงตรงนั้นเพราะมันเป็นเรื่องของแบบของเราอะไรเงี้ยการที่เราจะมานั่งสาธยายหรือมานั่งบรรยายมันก็ไม่ถูกอ่ะอย่างที่เป็นของลูกก็ปรึกษากันเหมือนเดิมนะคะปรึกษากันเหมือนเดิมปรึกษากันเหมือนเดิมคุยกันลูกเรื่องเหมือนเหมือนเดิมเลยลูกยังอยู่กับหนูทั้งสองคนเหมือนเดิมค่ะพี่เต้ยก็มาหาเหมือนเดิมส่วนพี่เต้ยก็ support ลูกเหมือนเดิม เรื่องการเงินไม่ใช่ค่ะเพราะว่าหนูกับพี่เต้ยอ่ะ พี่เต้ยอ่ะ support ลูกใช่ไหมเขา support ลูก support นู่นนี่นั่นอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเป็นส่วนของหนมเองอ่ะหนมหนมหาตังใช้เองคือพอวันที่หนมหากระตังได้ใช่ไหมหนมบอกพี่เต้ยว่าเออ ไม่ต้องไม่ต้องมาให้หนมแล้วนะเพราะว่านะวันนี้หนมหาตังได้เองแล้วไม่ต้องให้หนมแล้วให้พี่เต้ยเก็บส่วนนั้นไว้ทำอย่างอื่นแล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนเนี้ย ในส่วนของหนมนะ ไม่ไม่ไม่นับวันสำคัญ ไม่นับของขวัญอะไรเงี้ยหนม ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเรื่องเงินแน่นอน